พยากรณ์อากาศวันนี้ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามให้ Tida Channel ด้วยจ้า ท่านที่กดแล้วขอบพระคุณมากๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย วันนี้นะคะ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงโดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าสำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียส และยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นทางตอนล่างของภาค ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรจ้ะขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่สะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ส่วนชาวเรือในบริเวณดังกล่าวควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ เรามาเช็คทีละภาคกันเลย ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา และน่านค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสจ้ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดที่อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียสได้แก่เชียงราย ภาคอีสานจะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสจ้ะ ตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ องศาเซลเซียสได้แก่นครพนม ภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบ เก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียส ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ได้แก่สระแก้ว ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรจ้ะ จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ได้แก่ยะลา ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ได้แก่ระนอง พังงา และจังหวัดตรัง กรุงเทพและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้ะ จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ได้แก่จังหวัดปทุมธานี คลิปนี้กิ๊กขอตัวลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าทุกท่านค่ะ โชคดีมีชัยตลอดปีจ้ะ บ๊ายบาย